มีธงชาติรัสเซียอยู่ตรงนู้นนะ อ๋อเขาเขาจะยิงไปนู่นครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมนะวันนี้มาดูอีกช่องหนึ่งที่น่าสนใจนะผมมีเพื่อนๆส่งมาให้ในแฟนเพจนะผมนะ ชื่อช่องก็บอกว่ากองพลจู่โจมของตำรวจแห่งชาติยูเครนนะผมนะเออก็ ผมคิดว่าช่องนี้ผมน่าจะ เคยทำไปแล้วหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมแต่ว่ารูปภาพหน้าปกเนี่ยมันคุ้นๆนะ เหมือนจะเคยทำไปสักคลิปสองคลิปนะผมแต่จำไม่ได้แล้วนะผมว่าเคยทำไปหรือเปล่านะผมนะ ส่วนชื่อคลิปที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำลายบ้านเมืองในโทเลสนะผมและจับเฉลยได้ครับผมแล้วก็มีคำว่าถล่มศัตรูด้วยนะผมนะ ใต้ล่างคำอธิบายครับผมเขียนไว้ยาวเหมือนกันแต่จะสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วกันนะผมกองปฏิบัติการพิเศษนะเอเนยครับผมแห่งกองพลตำรวจแห่งชาตินี่คือวิธีของนักรบของเรานะผมในการปฏิบัติการพิเศษนะ เอเนยครับผมแห่งกองพลตำรวจแห่งชาติลุกทำลายกองกำลังศัตรูที่ฝังตัวอยู่ในอาคารนะหลายชั้นนะผมแห่งนี้ในเมืองโทเลสนะผม ซึ่งพวกเขาได้เปลี่ยนให้กลายเป็นจุดยิงนะผม ก็มีศัตรูอยู่ในอาคารแห่งหนึ่งเลยนะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะผม หลังจากการโจมตีด้วยความแม่นยำหลายรอบนะผมศัตรูก็ถูกทำลายลงนะและหนึ่งในผู้ลุกลานถูกจับเป็นเฉลยได้ครับผมมันมีบทสนทนากันด้วยนะเขาบอกว่าฉันมีชื่อเรียกขานว่า บาซ่า อันนี้ก็เกิดแปลแบบว่าตรงตัวนะเขาอ่านว่าบาซ่าวอกซ่านะผมคำเล่นเสียงล้อเลียนชื่อเรียกขานนะผมไปที่กำแพงซะ นายเป็นตำรวจเหรอไง นี่เป็นบทสนทนาของเขาอะนะการทำงานที่ประสานกันอย่างสมบูรณ์นะของทหารของเรานะซึ่งได้รับการฝึกฝนจนเหมือนกลไกเดียวกันนะผมครั้งหนึ่งนะผมให้ผลลัพธ์ตามที่คาดไว้นะผม ตำแหน่งของศัตรูถูกกำจัดครับผมและภัยคุกคามถูกทำลายลงครับผม ว้าวนี่ก็เป็น ทั้งหมดทั้งมวลที่เราจะไปดูกันนะคลิปนี้ครับผมนะลงไปเมื่อหกวันที่แล้วครับผมป่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะผม
Заходи.
นี่เป็นตัวอย่างไตเติ้ลที่น่าสนใจที่เราจะดูกันณวันนี้ครับผม ตำรวจแห่งชาติของยูเครนครับผมปฏิบัติการพิเศษครับผมทำลายศัตรูในเมืองโทเลสครับผม ไม่แน่ใจว่าเคยดูไปแล้วหรือยังนะผม แต่น่าจะยังแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับคลิปนี้ครับ ตอนนี้โดรน เอฟ พี วี กำลังตามหาเราครับ ถ้าเป็นภาคในการปฏิบัติ
Смотришь окна эти?
คือคนดูชอบนะ
Вот эти.
ดูดูที่หน้าต่างเหล่านั้นนะ อ๋อนี่ไงอาคารเก่าๆเนี่ย คือศัตรูไปแฝงอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็โจมตีใส่นะ พวกนั้นมันอยู่บนอาคารพวกนั้น นะ
Давай, Дим.
ว้าว นี่มันบ้ามากเลยเนี่ย
Смотришь?
เห็นไหม ไปกัน นี่ถ้าเป็นคลิปแนวนี้นี่คนดูชอบนะในในภาคในการปฏิบัติเนี่ย เออ กล้องแบบว่าโกโปรติดหมวกทหารติดหน้าอกของทหารเนี่ยนะ
Давай.
มันเลียวดีนะครับ แต่คลิปพวกนี้นี่ก็ จะต้องดูดีๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยก็ ละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม คลิปพวกนี้นะ จะต้องดูเนื้อหากันให้ดีๆเลยนะ
Все.
บางคลิปนี่ทำออกมาแม่งยิงระยะเผาขนเลย นั่นก็เดือดเกินนะโหดเกิน ตอนนี้ขึ้นไปข้างในแล้ว พากันเข้าไปในห้อง
Внимание! Скинхед. Куба. На готовности. Вогонь.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีธงชาติรัสเซียอยู่ตรงนู้น อ๋อเขาเขาจะยิงไปนู่นครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
Да нахуй! Раскумарься, дурочка, блядь!
ใจเย็นๆหน่อยไอ้โง่ <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย
Бля, братан, включи видос на телефоне.
ซัดกันแบบ นี้เหรอ พี่ชายเปิดในวิดีโอในโทรศัพท์ดูสิ โอ้โหนี่ยิงข้ามไปฝั่งนู้นเลย แอบอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
Чай дай знать.
На, сука! Раскумарься, блядь!
เอาไปเลย
Ебать же ж хорошо!
น่าจะยังไม่เคยดูแล้วคลิปนี้นะ แต่น่าสนใจดีครับ
Ого, долбоебы! Ебать!
วันนี้ตั้งมือถือถ่ายคลิปไปด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ตั้งมือถือถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยวะ ของแท้วะ มีการสาดกระสุนเข้าไปอีก ตรงข้าม แล้วครับผม
Ебать, еще им дать раскуриться нахуй.
พวกเราปล่อยพวกเขาสูบบุหรี่มากขึ้นใช่ไหม คือพยายามจะสื่อว่าอะไร คือพวกเราปล่อยให้พวกมันมี มีเวลามากขึ้นในการสูบบุหรี่อย่างเงี้ยเหรอ
А, это по ним хуярят. По ним хуярят, говорю.
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้พวกเขาแล้ว โอ้โห เมืองนี้ก็ยังมีทหารอยู่นะ ผมเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วนะ
Ах, сучка, хорошо идет, блядь.
เมือง ตามตึกตามแบบว่า อาคารต่างๆอะไร
Бля, чувак, все в окна нахуй.
เงี้ยนะ เออ
Тупо все в окна нахуй заходят.
แต่ใน สงครามใน ยุคปัจจุบันตอนเนี้ยนะ
Что там?
ที่เราทำคลิปกันอยู่เนี่ยก็ยังมี ทหารประจำจุดอยู่นะครับ
Надо на первый этаж, я думаю, еще вкинуть им, блядь.
อาจจะ มีการต่อสู้กันอยู่ได้ทุกเมื่อนะ เพราะว่าพื้นที่ดินแดนของยูเครนเนี่ยก็ยึดกันไปยึดยึดคืนไปคืนมานะผม ชั้นแรกก็
Смотрим.
เขาจะต้องขึ้นไปชั้นแรกนะ เราจะต้องขึ้นไปชั้นแรก <laughs>
Сосать, шлюха!
เดี๋ยวทหารเนี่ยจะเดินไปขึ้นตึกนั้นเลยครับ วันนี้คุณร้อนแรงมาก ว้า มีการชมกันเองด้วยวะ <laughs>
Касик, пара, на связи.
โหถ้าจังหวะอย่างนี้มีใคร
Давай, закатище, ебашь.
มีแบบว่า sniper นี่น่าจะได้เปรียบไปนะผมว่านะ
Туда же и зарплата. Туда же и зарплата. Как принял.
อันตรายที่สุดแล้ว พวก sniper เนี่ยซุ่มยิงไกลๆเนี่ย
Хорош, сука!
ทำได้ดีมากเพื่อน
Все, уебан. Ебать, оно жутко гэпнуло.
ใจเย็นๆ
Ты, походу, это, да?
จะรีบร้อนทำไมล่ะ
Не сильно вылез.
Сват своего.
ไม่เป็นไร เราออกไป
Сват.
อยู่กันหลายคนเนี่ย
Доложи обстановку.
น่าจะประมาณ หกเจ็ด คนได้มั้ง
А, бля.
เขาจะไปฝั่งนู้นแล้วครับ ตึกเดียวกับ เอ่อ ทหารรัสเซียที่ประจำอยู่อะ ตึกนู้นอะ ตอนออกมาอย่างนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกัน
Что, пробежимся?
โอเค เขาจะวิ่งกันแล้ว
На связи, на связи, Дрезден, на связи.
Заходи.
ว้าว เฮ้ย มีการตัดอ่ะ โอ้โห ไม่ให้เราดูตอนปฏิบัติการที่เอาปืนขึ้นไปตามตึกอ่ะ นี่เขาตัดนะ เขาตัดมาจับเลยครับ จับแบบว่าเฉลยเลยอ่ะ โอ้โห เสียดายวะ คลิปมาไม่เต็มครับ
Заходи.
อืม ตำรวจแห่งชาติของยูเครนนะครับ เดี๋ยวส่งเมลไปบอกให้อัพคลิปเต็ม <laughs> อยากดูคลิปเต็ม หันหน้าเข้ากำแพง ผู้อยู่อาศัยเนี่ย เฮ้ คุณเป็นตำรวจหรือเปล่านะ เห็นปะ ไอ้ที่เราอ่านไปข้างต้นนะของคลิปอะนะ ที่มีบทสนทนากันนะ เห็นปะ เพราะว่าทหารรัสเซียเขาก็สงสัยว่าคุณเป็นแบบว่าตำรวจหรือเปล่านะ <laughs> เออเนี่ยนะ อะไรวะ เราบอกว่าเอาทุกอย่างออกไปนะ อันนี้คือจับเฉลยได้ครับ มีแผนอยู่ที่นั่นนะผมนะ คลิปประมาณสิบกว่านาทีนะ แต่ก็เป็นคลิปที่น่าสนใจนะ เออ เนี่ยเดี๋ยวมีคลิปต่อนะ เออ สามวันที่แล้วเนี่ย สิบเอ็ดนาที ช่วงนี้ก็น่าสนใจครับ หลากหลายคลิปก็คิดว่าน่าจะดีนะผม เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเอาคลิปมาจากช่องอื่น หรือว่าซ้ำกับหน่วยอื่นหรือเปล่านะผม อาจจะเราอาจจะเคยทำไปแล้วนะผมนะ ป่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะผม สวัสดี สวัสดีครับ